สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์มด วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกของซีรีส์สอนใช้ Microsoft Access เพื่อจัดการฐานข้อมูล ก่อนอื่นผมอยากจะเริ่มด้วยการหารือว่าทำไมผมถึงได้เลือก Microsoft Access มาเป็นเครื่องมือในการสอนวิชาฐานข้อมูล ในการสอนวิชาฐานข้อมูลผมเนี่ยตอนช่วงต้นคอร์สนะครับผมจะใช้ Microsoft Access นะครับเป็นเครื่องมือในการสอน แล้วหลังจากนั้นจะขยับไปเป็นฐานข้อมูลเพียวๆ อย่างเช่น MySQL หรือ MariaDB หรือว่า MS SQL ดังนั้นก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะพูดถึงข้อดีและข้อเสียของ Microsoft Access ก่อนว่าทำไมมันถึงถูกเลือกมาเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือในการสอน เริ่มด้วยข้อดีประการที่ 1 เลยของ Microsoft Access ก็คือมันหาง่ายนะครับ มันมากับ Microsoft Office โดยสภาพแวดล้อมของเรา ถ้าเกิดว่าท่านซื้อโน้ตบุ๊กนะครับ สมมติซื้อโน้ตบุ๊กหรือซื้อคอมพิวเตอร์ใดๆก็แล้วแต่มาจากร้านขายทั่วๆไปนะครับ ในพื้นที่ที่ผมอาศัยอยู่เนี่ยนะ ท่านก็จะได้ Microsoft Access ติดมาด้วย ถ้าไม่ใช่ฟรีก็จะมีส่วนลดให้ ดังนั้นผมคิดว่าท่านผู้สนใจก็จะมี Microsoft Access ติดอยู่กับเครื่องอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเคยใช้หรือไม่เคยใช้ก็แล้วแต่ ข้อดีประการที่ 2 ของมันก็คือ Microsoft Access เนี่ยมันช่วยทำ Front End หรือส่วนติดต่อกับผู้ใช้เนี่ยได้เร็วแล้วก็ไม่ต้องเขียนโค้ดมาก ลองยกตัวอย่างเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดว่าท่านเขียนฐานข้อมูลโดยใช้ Microsoft Access เริ่มต้นท่านออกแบบตาราง แล้วท่านก็สร้างฟอร์มแล้วก็ลาก control มาวาง แต่ก็เสร็จอาจจะมีขั้นตอนเพิ่มเติม ถ้าท่านไม่ได้ใช้wizard ก็จะมีขั้นตอนเพิ่มเติมในการลิงก์ control ต่างๆ เข้ากับคอลัมน์ใน table แต่ว่าถ้าเกิดว่าท่านใช้ระบบฐานข้อมูล สมมุติว่าท่านใช้ bundle สำเร็จ WAMP นะครับ ก็คือ Windows Apache MySQL กับ PHP ท่านจะต้องเขียนหน้าเว็บเพื่อที่จะทำ Front End ซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับการเขียนโค้ดโดยมาก มันก็จะไม่เหมาะที่จะให้คนที่ไม่มีพื้นฐานการเขียนโปรแกรมเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือสำหรับศึกษาฐานข้อมูล ข้อดีประการที่ 3 ของ Microsoft Access ก็คือมันมี IDE หรือ Integrated Development Environment ติดมาให้อยู่ในตัวโปรแกรมแล้ว นั่นก็คือหน้าจอเขียนโค้ด VBA ของเขา ถามว่ามันจำเป็นไหมที่เราต้องใช้ IDE ในการเขียนโค้ด มันก็ไม่ถึงกับจำเป็น แต่ว่ามันก็ดีกว่าเขียนด้วย text editor ธรรมดา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่ยังไม่ค่อยชำนาญ และต้องการความเร็วในการพัฒนาโปรแกรม ข้อดีประการที่ 4 ของ Microsoft Access ก็คือมันสามารถที่จะสร้างตัวฐานข้อมูลเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว โดยที่ยังไม่ต้องไปยุ่งกับโค้ด SQL มากนะสำหรับ Microsoft Access เนี่ยเราแค่กดสร้างเลือกตารางเขาก็สร้างตารางให้เรา เราอยากที่จะเพิ่ม attribute ใดๆ เราก็ไปใช้หน้าจอ Design View ของ Table แล้วเราก็สามารถแก้ไขได้ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเพิ่มความสัมพันธ์ เราก็แค่ไปที่หน้า Relationship View แล้วก็ลากความสัมพันธ์โดยการลากเมาส์ นั่นทำให้ช่วยประหยัดเวลาในการที่จะสร้างความสัมพันธ์จัดการเรื่องเกี่ยวกับสร้างฐานข้อมูลทั้งหลายแหละ แต่คราวนี้ Microsoft Access ก็ไม่ใช่โปรแกรมที่ดีเลิศประเสริฐศรีอะไรขนาดนั้นนะครับเขาก็มีข้อเสียเยอะพอสมควรเหมือนกัน โดยที่ข้อเสียที่ผมมองเห็นและผม concern นะครับ ประการที่ 1 เลยก็คือมันไม่ฟรี
That'll be $60. Oh, thank you very much, sir. Very good. <laughs> Thank you. Yes, yes, yes. ZeniMax thanks you too, sir. And you too, sir. Thank you. Thank you. Thank you very much. <laughs>
จริงๆแล้วของฟรีมันก็ไม่ค่อยมีในโลกแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในโลกของคอมพิวเตอร์แล้วก็ของฟรีมันก็พอที่จะหาได้อย่างเช่น MySQL Community Edition ซึ่งเราสามารถไปโหลดมาได้ฟรีใช้งานได้ฟรี ท่านสามารถหาหนังสือในราคาเดียวกันกับสอนใช้ Microsoft Access เป็นหนังสือที่สอนสร้างระบบฐานข้อมูลโดยใช้ PHP แล้วก็ MySQL ผ่านเว็บเซิร์ฟเวอร์ Apache ราคาน่าจะใกล้เคียงกันกับหนังสือสอน Microsoft Access แบบเต็มรูปแบบเมื่อเทียบกันแล้วทำให้ความไม่ฟรีของ Microsoft Access นั้นกลายเป็นข้อเสียเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับทางเลือกประเภท Open Source ของเจ้าอื่น ข้อเสียประการที่ 2 ของ Microsoft Access ก็คือเนื่องจากมันเป็นของ Microsoft นะครับ การเปลี่ยนแปลงอะไรใหญ่ๆเนี่ยมันจะต้องเริ่มจากเจ้าของลิขสิทธิ์ก็คือ Microsoft นะครับ ผู้ใช้เองเนี่ยจะเปลี่ยนอะไรมากก็จะไม่ค่อยได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นทำไมเราถึงต้องการที่จะให้โปรแกรมที่เราทำงานด้วยมันเปลี่ยน ต่อให้เราไม่ใช่คนตามเทรนด์มันก็ยังต้องตามเทคโนโลยี อย่างเช่น มีเครื่องมือในการช่วยเขียนโปรแกรมที่ชื่อว่า Git สำหรับท่านที่ไม่เคยใช้น่าจะลองใช้ดูนะครับ Git เป็นอะไรที่ทำให้การเขียนโปรแกรมนี้สามารถควบคุมเวอร์ชันได้ง่ายมาก ท่านอาจจะยังนึกไม่ออกว่า Git ปกติใช้ทำอะไร มันจะช่วยแก้ปัญหาการที่ท่านจะมีไฟล์ประเภทไฟล์ชื่อไฟล์ฉบับสุดท้าย ฉบับสุดท้าย 2 ฉบับสุดท้ายตามด้วยวันที่ ฉบับสุดท้ายส่งจริงๆแล้วนะ ฉบับสุดท้าย Copy Backup ฉบับสุดท้ายส่งคณะกรรมการ ฉบับสุดท้ายสำหรับ Presentation ของพวกนี้ครับ ถ้าเกิดว่าท่านใช้วิธีการ Copy ไฟล์เพื่อสำรองไว้ สำรองไว้ สำรองไว้ สำรองไว้เป็นเวอร์ชันแล้วชื่อมันจะยาวเหยียด Git เนี่ยจะช่วยสร้างเวอร์ชันให้ ท่านสามารถ roll back กลับไปได้ ไปค้นดูได้ว่าสมัยก่อน ก่อนหน้านี้เนี่ยข้อมูลในไฟล์นั้นเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับในแต่ละเวอร์ชัน มันสามารถใช้งานได้ดีนะครับ Git เนี่ยสามารถใช้งานได้ดีกับภาษาเขียนโปรแกรมที่เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆ อย่างเช่น PHP สมมุติว่าท่านมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มฟังก์ชันเป็น1ฟังก์ชัน ท่านจะมีไฟล์เดียว แต่ไฟล์เดียวเนี่ยใน Git จะมี 2 เวอร์ชัน ท่านสามารถย้อนกลับไปกลับมาได้ในกรณีที่พอเปลี่ยนแปลงเสร็จปุ๊บระบบพังโอเคเราย้อนกลับ นอกจากนั้นเทรนด์บางอย่างก็นำไปแล้วนำ Microsoft ไปแล้ว อย่างเช่นเกี่ยวกับตลาด Mobile Application ถ้าเกิดท่านจะลองทำ Microsoft Access ให้เป็น Mobile App ก็ขอให้โชคดี จะขอให้โชคดียิ่งกว่าถ้าเกิดท่านพยายามที่จะทำเกมใน Mobile Device โดยใช้ Microsoft Access เป็นตัวเขียนนะครับ อันนี้ขอให้โชคดีจริงๆ ถ้าทำได้ผมขอดูด้วยนะครับ หมายถึงจริงๆ ผมรู้สึก Microsoft Access เนี่ยมันไม่ถูกออกแบบมาให้ทำทุกอย่าง มันถูกออกแบบให้ทำระบบฐานข้อมูล และระบบฐานข้อมูลมันทำดีอยู่เรื่องเดียวนะครับ แล้วเราก็จะปล่อยให้มันทำไป ไม่เอามันไปทำอย่างอื่นในขณะเดียวกันพวกระบบฐานข้อมูลอื่นๆ ที่มันเป็นระบบฐานข้อมูลเพียวๆ อย่าง MySQLite นะครับ มันถูกออกแบบให้เป็นฐานข้อมูล แล้วมันจะไปปลั๊กเข้ากับอะไรก็ได้นะครับ คือเราจะเขียนโปรแกรมอะไรก็แล้วแต่แล้วถ้าต้องการใช้ฐานข้อมูลเราสามารถเลือกใช้ข้อมูลได้ Microsoft Access ไม่ใช่ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่ใช้ฐานข้อมูล Microsoft Access โอกาสก็คือเรามักจะต้องใช้ Front End ของ Microsoft Access เสมอ ข้อเสียประการที่ 3 นะครับของ Microsoft Access ก็คือมันไม่ค่อยเป็น standard เท่าไหร่ คือมันไม่ค่อยจะทำตามมาตรฐานนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าท่านต้องการที่จะให้มีความเปลี่ยนแปลงขึ้นใน Data อย่างเช่น ขายของ ถ้าสมมุติว่าท่านต้องการที่จะให้ระบบฐานข้อมูลเนี่ยจัดการ ลบค่าในสต็อกออกไปทุกๆ ครั้งที่มีการขาย ระบบฐานข้อมูลส่วนใหญ่จะใช้สิ่งที่เรียกว่า trigger ท่านสามารถเขียนเข้าไปได้ ในขณะเดียวกันถามว่า Microsoft Access มี trigger หรือเปล่า Microsoft Access ไม่มี trigger แต่เขามีสิ่งที่เรียกว่า Data Macro ที่ช่วยทำในสิ่งเดียวกัน ประเด็นก็คือถ้าเกิดว่าท่านลองเขียน Microsoft Access มาบ้างแล้ว ท่านจะพบว่า Macro กับโค้ดมันจะไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่ นั่นทำให้คนที่เขียน trigger เป็นอาจจะเขียน Data Macro ไม่เป็น และคนที่เขียน Data Macro เป็นก็อาจจะเขียน trigger ไม่เป็น ถ้าเกิดว่าเราทำงานอยู่ในสภาพแวดล้อมที่จะต้องมีการ collaborate กันครับการร่วมมือแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันเยอะๆเนี่ย Microsoft Access จะกลายเป็นตัวเลือกที่ทำให้การแลกเปลี่ยนข้อมูลยากขึ้นมาก ผมอยากที่จะอธิบายในเรื่องนี้เนี่ยยกตัวอย่างเป็นสมมุติว่าท่านใช้คีย์บอร์ดที่ถูกออกแบบมาให้พิมพ์เร็วอย่างเช่น Dvorak สำหรับท่านที่ไม่รู้จักนะครับคีย์บอร์ด Dvorak เป็นคีย์บอร์ดที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับโดยคนชื่อนั่นแหละ Dvorak คีย์บอร์ดเนี้ยถูกออกแบบมาเพื่อให้พิมพ์ได้เร็ว เขาจะเอา A I O U นะครับไปอยู่ข้างซ้าย แล้วก็เอาตัวอักษรที่ใช้บ่อยๆมาอยู่ข้างขวา ถูกออกแบบมาเพื่อให้พิมพ์ได้เร็ว สมมุติว่าท่านใช้คีย์บอร์ดตัวนี้เปรียบคีย์บอร์ดตัวนี้เป็น Microsoft Access สมมุติว่าคีย์ Access เนี่ยมีประสิทธิภาพสูง แต่ในขณะเดียวกันท่านสามารถไปทำงานกับคนอื่นได้หรือไม่ ท่านสามารถทำงานคนอื่นได้หรือไม่ก็เราก็ดูว่าคีย์บอร์ดของคนอื่นเป็นยังไงแล้วคีย์บอร์ดของคนทั่วโลกใช้ QWERTY นะ QWERTY ก็คือไอ้คีย์บอร์ดที่เราใช้กันอยู่ณปัจจุบันเนี่ยครับมันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้มีประสิทธิภาพในการพิมพ์ได้รวดเร็ว มันถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในเครื่องพิมพ์ดีดซึ่งปัจจุบันไม่มีใครใช้เครื่องพิมพ์ดีดอีกแล้วสำหรับท่านที่นึกภาพเครื่องพิมพ์ดีดออกเนี่ยครับท่านลองจินตนาการถึงเครื่องพิมพ์ดีดนะครับเวลาท่านกด 1 ตัวมันจะมีขาเด้งขึ้นไปตีที่แผ่นหมึกดังแป๊กใช่ไหมครับทุกครั้งที่ท่านพิมพ์เนี่ยแผ่นไอ้ตัวนี้มันจะขึ้นไป แล้วมันจะมีน้ำมันหล่อลื่นที่ทำให้ไอ้แท่งเหล็กพวกนี้ไม่ติดกัน และบางครั้งมันแค่ไม่ลื่นมันแค่ติดคีย์บอร์ด QWERTY เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อให้แป้นที่พิมพ์บ่อยๆ ไม่ไปอยู่ติดกัน มันจะช่วยลดการที่เราพิมพ์แล้วไอ้ตัวขาพิมพ์นะครับมันจะหนีติดกันแล้วขึ้นไปแปะพร้อมๆกันทั้ง 2 ตัวซึ่งจะทำให้เอกสารเสียหายนะครับ QWERTY ถูกออกแบบมาเพื่อประการนั้นไม่ใช่ถูกออกแบบให้พิมพ์เร็ว Dvorak ถูกออกแบบให้พิมพ์เร็วสำหรับใช้ในคอมพิวเตอร์แต่ปรากฏว่าทุกคนใช้ QWERTY จนกระทั่งชินมือ เลยไม่มีใครใช้ Dvorak ถ้าเกิดว่าเราใช้ Dvorak ต่อให้มันมีประสิทธิภาพสูงกว่า เราจะทำงานกับคนอื่นไม่ได้ เราจะเปลี่ยนไปใช้เครื่องของคนอื่นก็ไม่ได้ คนอื่นจะเปลี่ยนมาใช้เครื่องของเราก็ไม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าผมโชว์ภาพคีย์บอร์ด Dvorak อยู่ตรงนี้ครับท่านลองจินตนาการว่า QWERTY ที่ท่านใช้อยู่ปัจจุบันแล้วก็คีย์บอร์ด Dvorak เนี่ยถ้าเกิดว่าท่านจะใช้ WASD เพื่อเล่นเกมในคีย์บอร์ด Dvorak ท่านจะทำอย่างไรขอให้โชคดีเพราะว่าผมคิดว่าผมไม่สามารถเล่นเกมอะไรได้เลยดังนั้นคีย์บอร์ด Dvorak เป็นตัวอย่างหนึ่งของระบบที่ถูกออกแบบมาให้ทำอย่างหนึ่งได้ดี และมันทำอย่างนั้นได้ดี แต่อย่างอื่นมันทำไม่ค่อยได้ เช่นเดียวกันกับ Access มันไม่ versatile มันค่อนข้างจะแข็งร่วมมือคนอื่นไม่ค่อยจะได้ ข้อเสียประการที่ 5 ของ Microsoft Access ที่ผมเจอก็คือเรื่องกับ scalability ก็คือการขยายนะครับธรรมชาติของระบบฐานข้อมูลนะครับก็คือไม่ว่าจะออกแบบตอนต้นมาอย่างไงก็แล้วแต่มันจะบวมนะครับแล้วพอมันบวมมันจะมักจะบวมไปในทิศทางที่ท่านไม่คิดว่าไม่ได้คิดไว้ตอนแรกว่ามันจะไปนะครับไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าข้อมูลที่จะต้องเก็บบางอย่างเพิ่มเติมซึ่งอันนี้เกิดบ่อยๆนะครับเราคนที่ทำฐานข้อมูลเยอะๆเนี่ยจะเรียกได้ว่าชินและเอื่อมนะครับการขยายอาจจะไม่ใช่ต้องเก็บข้อมูลนี้ข้อมูลนั้นอาจจะขยายไปถึงที่ว่า business logic หรือขั้นตอนการทำงานหรือหลักการในการทำงานบางอย่างมันเปลี่ยนนะครับแล้วก็เราก็ต้องเปลี่ยนระบบฐานข้อมูลของเราให้รองรับซึ่ง Microsoft Access ก็ถามว่ามันเปลี่ยนได้ไหมมันก็เปลี่ยนได้ภายใต้ เงื่อนไขบางอย่างข้อจำกัดบางอย่าง แล้วก็การขยายที่ผมพบปัญหามากที่สุดเกี่ยวกับ Microsoft Access เนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับ concurrent user ก็คือเมื่อจำนวน user เพิ่มขึ้นนะครับ Microsoft Access อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับที่ 2010 นะครับเขามีลง specification ไว้ว่าเขาสามารถรองรับ user พร้อมๆกันได้แค่ประมาณ 255 คนเท่านั้นเองนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะขยายไปเพื่อที่จะใช้ระบบให้มีผู้ใช้ 3,000 คน เราควรจะต้องหาเครื่องมืออื่นทั้ง 5 ประการก็เป็นข้อเสียของ Microsoft Access ที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับสรุปก็คือผมมองว่า Microsoft Access เนี่ยครับถูกผมเลือกมาใช้เป็นเครื่องมือประกอบการเรียนการสอนเกี่ยวกับระบบฐานข้อมูล เพราะว่า Microsoft Access เนี่ยครับมันมากับ Microsoft Office ทุกคนมีนะครับมันสร้าง Front End ได้เร็วท่านไม่ต้องเขียนโค้ดมากไม่ต้องเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับมาเริ่มเรียนเล็กๆ น้อยๆจากใน Microsoft Access ก็พอที่จะทำได้ Microsoft Access มี IDE ให้ในตัว แล้วก็ระบบในการสร้างฐานข้อมูลของมันค่อนข้างจะเร็ว ในขณะเดียวกันมันก็มีข้อเสียก็คือ Microsoft Access ยังไงซะมันก็ไม่ฟรีต่อให้ท่านได้มาฟรีถ้าท่านได้มาฟรีนั่นคือ pirate มานะครับไม่ใช่เรื่องดีนะครับแล้วมันก็เป็นของ Microsoft ดังนั้นถ้าเกิดว่าต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรหลักๆเนี่ยเราควรจะต้องพึ่งพา Microsoft ไม่สามารถพึ่งพาสมาคมอื่นๆได้นะครับ community ที่จะให้ความช่วยเหลือของเราเนี่ยมันก็ไม่หลากหลายเท่ากับ community ของผลิตภัณฑ์ประเภท Open Source นะครับแล้วก็มันไม่ค่อยเป็น standard เท่าไหร่ตัวอย่างเช่น Trigger นะครับเขาใช้ Data Macro เป็นตัวทดแทนสำหรับคนที่เรียนทำ Trigger ซึ่งตลาดส่วนใหญ่นิยมใช้ก็ไม่สามารถที่จะทำกับ Microsoft Access ได้อย่างถนัดมือเท่าไหร่นะคนที่เรียนมาเพื่อทำ Data Macro ใน Microsoft Access ก็ขอให้โชคดีถ้าท่านจะย้ายไปทำ Trigger แล้วก็สุดท้ายก็คือข้อเสียเกี่ยวกับการขยายนะครับของ Microsoft Access ที่ผมรู้สึกว่ายังค่อนข้างยุ่งยากและทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ท่านที่ต้องการติดตามซีรีส์ Microsoft Access ของผมต่อไปโปรดกด subscribe ถ้าเกิดท่านชอบวิดีโอนี้กดไลค์ถ้าไม่ชอบกด dislike แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ